สวัสดีค่ะ มาทำเมี่ยงหมูสามชั้นกันนะคะ อันนี้รากผักชีค่ะตำให้ละเอียด แล้วก็พริกค่ะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะคะ กระเทียมหอมแดงตำให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วตัดนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมดองค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำกระเทียมดองนะคะ ใครไม่ชอบก็ใส่เป็นน้ำต้มหมูได้นะคะ หรือจะเป็นน้ำต้มสุกก็ได้ค่ะ น้ำกระเทียมดอง 5 ช้อน แล้วก็น้ำปลา 6 ช้อนนะคะ อันนี้จะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ เพราะว่าถั่วตัดมันก็มีน้ำตาลหวานอยู่แล้ว แต่ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ เปรี้ยวตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็มาลวกเส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ ลวกแป๊บนึงก็เอาขึ้นค่ะ แล้วก็มาต้มหมูกันต่อค่ะ ใส่แค่เกลือนะคะ เล็กน้อย ใครมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ใส่ให้หอมได้ค่ะ จากนั้นก็มาเจียวกระเทียมค่ะ เอาไว้ใส่เส้นหมี่เนาะ จะได้หอมอร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หม่ำกันได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ